เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมช่อง Arm All New 1.9 นะ
Gotta catch 'em all.
วันนี้เราก็ นิดหน่อย คือโบขาดนะครับผมอาการโบขาด เมื่อกี้เพิ่งไปขาดมา
ทำอะไร
เนี่ยพี่ลง YouTube ได้เลยทีเนี้ย เลยครับ
เมื่อกี้ผมมาดูไว้ผมไม่คิดเลยว่าผมจะได้แล้วเมื่อกี้
<laughs> คืออาการเมื่อกี้คือโบขาดนะครับ ซึ่งบูทประมาณว่าบูทมันไหลใช่ไหมเบิร์ต
มันไม่ไหลมันเต็มพิกัดเลย
บูทมันเต็มพิกัดเลยนะครับ ก็คือเมื่อกี้อ่ะถ้าสมมุติว่าบูทมันทำงานได้ก็น่าจะ40-50อ่ะ ประมาณ50-60แหละ
ไม่ถึงอ่ะประมาณไม่เกิน45
ประมาณไม่เกิน45-50นะครับผมก็คือ ฟิวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คือลองได้ประมาณ3เกียร์
วันนี้ผมมาเที่ยวร้านอะไรผมเห็นเทอร์โบไว้ผมนึกในใจอยากจะได้เมื่อกี้เลยผมบอกกับพี่เขา
ซึ่ง คือเมื่อกี้ก็ พี่เบิร์ตก็ได้ใส่โช้คให้นะครับ แต่ไม่ได้ถ่ายใส่โช้คกับรัดแหนบนะครับ แล้วก็พอดีว่ามาเอาที่รัดแหนบที่ร้านนี้นะครับ
เอาไปโบช่วงหน้า
แล้วก็มาเห็นเทอร์โบไว้ ไม่คิดไม่ฝันครับ แค่ขาดทันควันเลยครับผม ทีนี้ก็เดี๋ยวจะทำการใส่โบให้ดูกันนะฮะ
ความมั่นใจ
ไม่ ได้รีบขนาดนี้
เป็นคนใจร้อนมาเลย
เป็นคนใจร้อน โอเคเดี๋ยวตัดไปดูเดี๋ยวให้ดูนะครับโบขาดเป็นยังไง รู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่อง โบขาดครับ ลากครับกับอู3เกียร์รู้เรื่อง3เกียร์นี่คือฟิวอันนี้ก็เพิ่งไปเปลี่ยนยางมาเมื่อวานนะครับเป็นยาง อะไรพี่ เกียร์ครึ่ง
สองไม่จะลากสองไม่สาม
อันนี้ก็เพิ่งไปเปลี่ยนแม็กมาเมื่อวานนะเป็นแม็กของ BD 38นะครับแต่เป็น5รู แล้วก็วันนี้ได้เทอร์โบครับสุดยอด นี่นะทรง ก็เปลี่ยนทรงมาใหม่นะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ถ่ายให้ดูแบบเรียวๆเลยนี่ฝนตกนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปดูกันที่อู่ดีกว่านะ เราดูนะฮะ อาการโบขาดเป็นไงพี่เบิร์ต
นะ มันจะเหวอนิดหน่อย
พี่เบิร์ตขยับไว้ให้ผมหน่อยพี่
ต้องถามพี่หนุ่มในอาการบุกกัดเป็นไง
พี่ดูมันเป็นไงพี่ ไม่เคยขี่ ไม่เคยขี่
ไม่อยู่นะถ้าจะไปตรงนี้ลงมา ไม่บอดับเครื่องเลยไงไม่ได้เกณฑ์ไหนหรอก อันนี้น้ำมันเครื่องเขาใช่ไหม เนี่ยไม่มีนี่ ไม่งั้นนะมันเองอยู่ไหมแต่เดี๋ยวมันมีอยู่ตรงนี้นิดนึง คือบอกรัดนี่ไงเราดับเลยไง
หนึ่งชิ้น วาง
ที่เดี๋ยวก่อนมีเบอร์อะไรบ้างที่มันเลย
นี่นะโบลูกใหม่
ทีหลังมันต้องบนนะยังไงเนี่ย ซื้อมาเลย
ลูกใหม่แต่มันมาขาดฉับพลันอย่างงี้
เลยไหม กูไว้วดได้เลยปีนี้
อ๋อ
กูเล่นโบแล้วมึงพูดอยู่ตั้งนานไม่เคยซื้อเลยนะวดนะ ทีนี้บอกว่าเนี่ยซื้อผมเปลี่ยนแล้วนี่พี่โอ๊ตไหนอะ โทรถามมาดิมันถ่ายรูปยังไงมันถ่ายแล้วฝนตกแล้วไง
น่าจะกลับแล้วพี่น่าจะใกล้กลับแล้วใช่ใช่ครับน่าจะกลับแล้ว
น่าจะอยู่ในโลตัสมั้ง โลไปอยู่นี่ตั้งพักหนึ่งแล้วซึ่งก็ หมาจ้างมันได้รูปรถแต่เดี๋ยวหมาจะนี่นะ จะอวดใช่ไหม
มาจากหัวไซพี่
โอ้ เนี่ยไม่ใช่ก็ครั้งแรกเลยในนี้
พี่ครั้งแรกผมก็ครั้งแรกพี่
โบนี่
นั่งรถเองโบขาด ไม่ได้ขับนะ
พี่นั่งรถ พี่จะนั่งรถตัวเองกันโบขาดมา2-3 ลูกแล้ว
อ๋อแต่ไม่เคยขับ
นี่ไม่เคยขับ
อ๋อแต่ครั้งนี้พี่ขับโบขาด
ขับใช่ไหม
แต่ผมว่านั่งรถครั้งแรกโบขาด
ถ้าขับรถเองแล้วขาดนั้นมันไม่ได้แบบนี้
อืม
นี่ขับรถเพื่อนโบขาด
<laughs> เอ้ย
ไปยังไปได้ไหม อ๋อ
พี่หนุ่มมาจากไหนพี่ อ๋อบาลาไปกินพิซซ่า เปลี่ยนโบแล้วนะครับ จะว่าผมวันนี้นะไม่ได้นะแต่ว่าเปลี่ยนช่วงนี้นะ เมื่อวานโดนแม็กกับยางไปเจ็บ วันนี้โดนโบอีก
วันนี้เจ็บ ขึ้นอีก
เมื่อวานก็แฟนเมื่อวานวันเกิดของผมนะครับก็แฟนก็ได้ซื้อโช้คให้นะวันนี้ว่าจะมาใส่โช้คเลยมาลงรัดแหนบ
โชว์เลย
แบบขับดูแบบอุ้ยว่าจะให้ท่านผู้ชมดูว่ารัดแหนบเสร็จมันเป็นยังไงนะไม่ต้องดูแล้ว ดูทีเดียวตอนใส่โบเสร็จเลยก็แล้วกัน แต่ตอนนี้ฝนตกนะ น่าจะไปลองไม่ได้เดี๋ยวลื่น
ไม่ลงนะ
ไม่ลองแล้วนะพี่
หลังไม่ดีแล้วไม่ลองวันหลัง
ใช่ใช่ใช่ ก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูเป็นช่วงๆไปนะครับตอนที่ใส่โบก็แล้วกัน
แม่มเหี้ยกูเหมือนเพื่อนมึงงั้น
ขาดนะ
แม่จำเป๊กเลยไล่กันเมื่อคืนนี่วะ
เขาบอกว่าอัพ
เจอยางเน็ตก็ไป
แล้วผมว่าอัพนี่พี่ไม่ได้ขาด
โอ้นึกว่านอนโรงพยาบาลนนทบุรีแล้วเมื่อกี้
<laughs> อียะ ฮะ
ทำคืนนี้
เปลี่ยนเลย ใส่เลยเราได้อะ
ผมบอกอัพเทอร์โบ อนุมัติเร็วอนุมัติเร็ว
อนุมัติไรอ่ะ
อันนี้ก็เรียกว่ามีเกณฑ์เนี่ยเปลี่ยนแล้ว พี่เบิร์ดมีสองอันใช่ไหมเดี๋ยวผมยืมอันนี้ไปเดี๋ยวไป
เสียเบิร์ด
ถ่ายรถรีวิวหน่อยพี่
รถรีวิวใคร อ๋อไม่ได้รีวิวเหรอ
เดี๋ยวมันมืด
อ๋อไม่
ต้องดรอปแสงลงหน่อย
ถ่ายตรงไหนถ่ายตรงนี้เลยเหรอ
ไม่ มันนี่ออกแค่ยังไม่ยางนี่มันเพื่อมั้ง
ช่วย
ยังไม่ได้เหนียวนี่ บูดอาซิบเนาะ
อะไรอ่ะ
โอ้ถ้าอยากใส่หลังแม่มันโจ้บูดขึ้นเลย
ยก ปื๊ดปื๊ดปื๊ดฟิว
เลย
เรียบร้อยแล้ว
เรื่องไปได้ไหม ดีครับสวัสดีครับ
แม่ไปเช็คแน่นอนดิ
นี่เดี๋ยวผมมีเดี๋ยวผมมีเดี๋ยวผมมี ครับ
มีบุญในเส้นกู3,000กล่องกับกล่องเล็กไม่เลยนะ
แนวปีเร่งแนวปีโอไปแต่เดียววะเจ็บแนวกว้างเที่ยงบูเลยต่อเดี๋ยวหน้าบูกัน
กันเลยพี่ดูนี่
บอกขึ้นนุ่นใช้กันเลย
ไม่ยางมันเหนียวเลยพี่
มาให้นี่ ยางมันกระตุ้นยางมันยังไม่โดนที่มันไม่เจอแล้ว
มันลงพื้นมาร์กเลยพี่
ใส่แล้วนะครับ นะ เดี๋ยวตั้งบูธไว้สัก30 รันอินไปก่อน เท่าไหร่นะพี่ประมาณ30ใช่ไหม เดี๋ยวเราฟังตอนสตาร์ทเลยก็ได้เพราะว่าตอนนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับเดี๋ยวใส่ พวกท่ออะไรเสร็จก็ รอสตาร์ทให้เดี๋ยวให้ฟังตอนเครื่องติดอีกทีนะฮะ คลิปนี้ก็ไม่ขออะไรเยอะขอคนดูเยอะๆหน่อยแล้วกันนะ รถผมเอง ประเด็นน่ะ ล้อก็เพิ่งเปลี่ยนปะโถ ล้อโดนไปแพงด้วยเมื่อวานอ่ะเทอร์โบอีกอะวันนี้อ่ะ ต่อเนื่องเลยอ่ะ
ฮัลโหล เป็นไงครับ
ไปนะเดี๋ยวค่อยดูตอนที่รถสตาร์ทอีกทีนี่นะครับผมสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับตอนนี้ คือบอกตรงว่ามันเสียงมันค่อนข้างดุนะ น่าจะเป็นครั้งแรกของผมด้วยที่ได้เห็นโบ 3,000 นะเป็นโบ 1.9 นะครับ โบ 1.9 3,000 ประมาณนี้นะครับ แต่เรื่องวิ่งเนี่ยช่วงนี้ยังไม่ได้วิ่งให้ดูนะครับคือจะขับได้ปกติเราต้อง run-in ให้ครบประมาณสัก500 โลอะไรประมาณนี้นะครับผมถึงจะมาปรับ boost อีกทีตอนนี้ผมก็จะปรับ boost ไปประมาณ30 35ประมาณนี้นะ run-in ให้ครบก่อน แล้วค่อย ว่ากันอีกทีตอนที่ run-in ครบแล้วแล้วเดี๋ยวผมก็จะถ่ายให้ดูเรื่อยๆ เพราะ run-in ก็คือการที่เราขับเรื่อยๆนะไม่ใช่ว่าไปถึงปั๊บปุ๊บป๊าดป๊าดป๊าดมันก็ไม่ใช่เรื่องใช่ไหมล่ะโอเคก็ เดี๋ยวรอดู เดี๋ยวก็ถ่ายให้ดูว่าเวลาขับ feel ขับมันเป็นยังไงอะไรยังไงประมาณไหนนะ แต่เสียงท่อที่มันดังอ่ะเพราะว่าท่อผมมันอยู่ตรงอันนี้ไงหน้าเก๋งไงมันก็เลยดูดังไปหน่อย ประมาณนี้ครับ step โบ 1.9 นะ ถ่ายให้ดูกันแล้ว เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีตอนที่ขับแล้วกัน
แต่โลพันด้วยได้ไหมรถ
ใช่ครับ slow พัน นี่ครับตอนนี้เราก็มาทดลองขับกันแล้วนะ
วุฒิ70
ไม่ใช่แล้วพี่
นี่เดี๋ยวนะต้องสลับจากนี่ไอ้นี่มานี่ทีนี้ไม่พอทีเนี้ย โอ้โหดีด้วยแม่งเอ้ย
เอ็ดลู
นี่
เอาเรื่องเอาเรื่อง เสียงเครื่องก็ประมาณนี้ครับเสียง มันจะออก เล้าแบบ เร้าใจหน่อย แต่เทอร์โบนี้ boost ติดไวใช่ไหมเบิร์ตแป๊บเดียว
นะ
boost ติดไวมากใช่ไหม เนี่ยเดี๋ยวให้ดูเนี่ยรอบไม่เท่าไหร่นะ
พัน
boost ก็กระดิกแล้วนะครับ รอบประมาณเท่าไหร่ได้พี่เบิร์ตรอบ
ไม่ถึง1,500 ก็ติด
ไม่ถึง 1,500
พันนิดนิดก็ติดแล้ว
พันนิดๆก็คือ boost เริ่มกระดิกแล้วนะฮะ
เนี่ยจบเลยคนนี้บอกว่าอย่าบูทไวบูทไว
<laughs>
บูทติดบูทไวไม่จำเป็นต้องโบคู่
ใช่ จริงพี่จริงจริง
นี่ดูรอบให้ดูรอบแล้วก็ดูรถบูนี้รอบ1,000ก็เหยียบกันเร่ง
อันนี้รอบกัน
ขยับแล้ว
เห็นไหม
ไม่ถึง2,000บูทไปขีด
ไม่ถึง 2,000ดี ตอบโจทย์นะสำหรับคนที่
อยากบูทไว
อยากได้แบบ boost ติดไว้ก็
ขับสนุกสนุกมัน
ขับสนุกใช่สนุก
รอบไม่เยอะ
มันจบแค่มีโบมี
ประมาณหมื่นกลางๆก็สนุกแล้ว
ใช่ ไม่ต้องไปเอาแพงครับเนี่ยเอาประมาณราคาประมาณนี้
ทำ 4-5 หมื่นก็ไม่ได้ขับเล่นได้
ใช่ ถึงทำเยอะไปเราก็ไม่ใช่มาขับเล่นได้นะบอกตรง ใครจะไปเอาขับเล่นรถโอ้ยบูท60 70
พี่นี่แหละ
แต่มีพี่เบิร์ดนี่แหละ เนี่ยคร่าวๆก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปจอดให้ดูที่อู่อีกทีหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้เรียบร้อยทุกอย่าง ใส่เสร็จแล้ว <laughs> เดี๋ยวขอไฟแป๊บนึง อ่าฮะ นี่นะครับใส่เสร็จแล้วเก็บรายละเอียดทุกอย่างครบ ก็ประมาณนี้นะครับใส่โบ 1.9 นะ <sighs> ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนทุกๆคลิปนะครับผมช่วงนี้ก็จะอัพคลิป อาจ จะมีบ้างถ้ามีรถถ่ายแต่ช่วงนี้ที่ไม่ได้อัพเพราะมันไม่มีรถถ่ายเลยไง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรละ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ สวัสดีครับ